เฮ้ยพี่แป๊ะพี่ทำอะไรเนี่ย
ตอนนี้พี่มีธุระสำคัญด่วน พี่ไม่มีเวลาว่างคุยกับน้อง ไว้พี่จะมาอธิบายให้ฟังนะ
พี่เคน พี่รีบลงมาเร็ว พี่สะใภ้เขาแอบเอาเงินพี่
น้องจะตะโกนเสียงดังทำไม ก็พี่บอกแล้วไงว่าพี่มีธุระด่วนจริงๆ
ทำไม พี่ก็เอาเงินพี่เคนจริงนี่ กล้าทำแล้วไม่กล้ารับเงินเหรอ
ก็พี่บอกแล้วไง พี่มีธุระด่วนจริงๆ ต้องไปแล้ว
พี่เคน พี่ก็รีบลงมาเร็วๆสิ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ โวยวายอะไรกันเสียงดังลั่นเลย
ก็พี่สะใภ้เขาอ่ะขโมยเงินพี่ หนูเห็นกับตาทั้งสองข้างเลยเขาแอบเอาเงินแล้วยัดใส่กระเป๋า
นี่มันหมายความว่าไง พี่สะใภ้แกขโมยเงินพี่งั้นเหรอ
ถ้าพี่ไม่เชื่อ พี่ก็ลองเปิดกระเป๋าพี่สะใภ้เขาดูสิ
แป๊ะนี่คุณจะเอาเงินเยอะขนาดนี้ไปทำอะไร
เคน คือมันไม่ใช่อย่างที่น้องแอนคิดนะ เดี๋ยวไว้ฉันจะมาอธิบายให้คุณฟังก็แล้วกัน
อธิบายงั้นเหรอ หลักฐานคามือสักขนาดนี้ จะมีเหตุผลอะไรอีกล่ะ น้องว่าพี่ต้องแอบมีผู้ชายคนอื่นแน่เลย พี่เคน พี่ก็อย่ามัวแต่ยุ่งเรื่องงานสิ ระวังจะโดนนอกใจโดยไม่รู้ตัวล่ะ
น้องแอน คือเรื่องมันไม่ใช่เป็นแบบที่น้องคิดนะ คือพ่อไม่สบายนอนที่โรงพยาบาล แม่ดูแลพ่อคนเดียว พี่ก็แค่อยากจะไปช่วยแม่ดูแลพ่อที่โรงพยาบาลก็แค่นั้น
อะไรนะ พ่อไม่สบายนอนอยู่โรงพยาบาลงั้นเหรอแล้วอาการเป็นยังไงบ้างหนักหรือเปล่า แล้วทำไมคุณไม่บอกผมล่ะ
พี่ก็อย่าเอาพ่อแม่ตัวเองมาอ้างเลยนะ ช่วงเวลาที่ผ่านมา พี่คงแอบขโมยเงิน เก็บไว้ใช้เองเยอะเลยสินะ แต่ครั้งนี้ถูกน้องจับได้ซะก่อน วันๆก็คิดจะขโมยเงินพี่เคนไปให้บ้านตัวเองใช้
เคน น้องแอน พวกคุณสองคนต้องฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ
อธิบายอะไร พูดแต่คำนี้อยู่ได้ ถ้าไม่ใช่อย่างที่น้องคิด แล้วมันจะมีเหตุผลอะไรล่ะ พี่เคน พี่ต้องจัดการพี่แป๊ะซะหน่อยแล้วนะ
น้องแอน ปกติพี่ชายน้องแค่เรื่องงานเขาก็เครียดและหนักมากพออยู่แล้วนะ พี่ก็แค่อยาก
หยุดพูดเถอะ ทั้งหมดที่พูดมา มันก็ข้ออ้างทั้งนั้น
พอทีเถอะแอน แต่คุณไม่ต้องอธิบายนะ ผมเข้าใจและเชื่อใจในตัวคุณ น้องแอน น้องจำไม่ได้เหรอว่าพ่อแม่สอนเราว่ายังไง นี่น้องไม่รู้จักคำว่าเมตตาบ้างเหรอ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เราหรือว่าพ่อแม่ของแป๊ะ เราก็ต้องใส่ใจดูแลท่านอยู่แล้ว และอีกอย่างตอนที่พี่สะใภ้แกหาเงินเองไม่ได้ พ่อแม่เขาก็ดูแลเขาตลอด พอถึงตอนนี้พ่อแม่เขาไม่สบายเขาจะเอาเงินส่วนนี้ไปรักษาพ่อเขามันก็ไม่แปลกนี่แล้วน้องมีสิทธิ์อะไรไปห้ามเขา
แต่พี่เคน ผู้หญิงที่แต่งงานออกมาแล้วอ่ะ มันก็ควรตัดขาดกับครอบครัวตัวเองแล้วมาใช้ชีวิตอยู่กับฝ่ายชายนะ 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ ที่พี่แป๊ะเขาแต่งงานยอมเสียสละมาอยู่กับพี่ มันก็สมควรทำไม่ใช่หรอ
พอทีเถอะน้องแอน น้องก็เป็นผู้หญิงนะสักวันน้องก็ต้องแต่งงานมีครอบครัว แล้วถ้าหากพ่อแม่เราไม่สบายน้องสะใภ้มาทำแบบนี้กับแกแกจะรู้สึกยังไง ตอนนี้ น้องทำตัวไม่ดีใส่พี่สะใภ้ระวังน้องแต่งงานออกไปแล้วบาปกรรมมันจะเหมือนที่น้องเคยทำไว้ล่ะ
เคน น้องแอน พวกคุณสองคนเข้าใจผิดกันแล้วค่ะ คนที่ไม่สบายไม่ใช่พ่อของฉันนะ แต่เป็นพ่อของพวกคุณค่ะ
ฮะ
ฮัลโหลแม่
แป๊ะ พ่อไม่สบาย ตอนนี้นอนพักฟื้นตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
อะไรนะ พ่อไม่สบายเหรอคะ แล้วพ่อเป็นยังไงบ้าง อาการหนักไหมคะแม่
ไม่เป็นไรมาก ลูกไม่ต้องเป็นห่วงนะ อย่าบอกเชนละ เพราะแค่เรื่องงานเชนเขาก็ยุ่งและปวดหัวมากพออยู่แล้ว แม่อยู่ที่โรงพยาบาลคนเดียว แป๊ะช่วยมาดูแลพ่อที่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวหนูจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
อะไรนะ พ่อหนูป่วยเหรอ ไม่ใช่พ่อพี่ที่ป่วยเหรอ พี่แป๊ะ หนูต้องขอโทษพี่ด้วยนะคะ ที่หนูเข้าใจพี่ผิด
ขอบคุณคุณมากนะแปะหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณดูแลบ้านหลังนี้ดีมากเลย
ไม่เป็นไรเคน คุณอย่าพูดแบบนี้สิ เราคือครอบครัวเดียวกันแล้วนะ ไป เราไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลกัน
พี่แป๊ะ พี่เคน รอหนูด้วยสิคะ ก้า ฉันทำกับข้าวมาให้คุณ
อืม เออ ที่บริษัทเขาแจกเงินเดือนแล้วนะ เงินเดือน30,000แต่เขาหักไป20,000อ่ะ ผมให้คุณ9,000นะ ผมเก็บไว้ใช้1,000
แล้วคุณเก็บไว้แค่1,000 เดียว มันจะพอใช้เหรอ
เออน่าคุณรีบกลับบ้านไปเถอะ ที่รัก
ฉันรอคุณมาทั้งวันแล้วอะ ทำไมคุณเพิ่งโทรหาฉันล่ะ
ขอโทษนะ ความผิดของผมเองที่ปล่อยให้คุณรออะ เงินเดือนเดือนนี้เขาให้30,000เลยนะ แต่ผมให้ภรรยาไปแค่9,000อ่ะ ส่วน20,000ที่เหลือ ผมให้คุณหมดเลยนะ
โอ้ ดีจังเลยอะ งั้นค่างวดรถเดือนเนี้ยฉันก็มีจ่ายแล้วสิ
ปุยฝ้าย ขอแค่คุณมีความสุขอะผมก็พอใจแล้วนะ ส่วนค่าผ่อนรถของคุณอะผมจะเป็นคนจ่ายให้หมดเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันรักคุณจังเลยอะ
ไปเดี๋ยวผมพาคุณไปกินของอร่อยนะ
น้องแอน น้องอย่าร้องไห้เลยนะ ดีนะที่พี่มาเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก่อน ก้าเขาก็ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศพี่กับเคนนี่แหละ เดี๋ยวพี่จะจัดการเรื่องนี้ให้เองนะ
ขอบคุณมากนะคะพี่
น้องแอนรีบกลับบ้านเถอะ ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
หักเงิน20,000งั้นเหรอ เจอดีแน่ก้า
พี่แปะ ทำไมเงินเดือนผมเดือนนี้ถึงได้แค่10,000
อ้าว น้องบอกว่าพี่หักเงินเดือนน้องไม่ใช่เหรอ20,000ที่เหลือพี่ให้บัญชีโอนให้น้องแอนแล้วนะ
พี่แปะนี่มันเงินเดือนผมนะ ทำแบบนี้มันไม่แฟร์กับผมเลยนะ
น้องแอนเขาอยู่บ้านตัวคนเดียว ไหนจะทำงานบ้านเลี้ยงลูกและต้องดูแลพ่อแม่ก้าอีก แบบนี้มันแฟร์กับแอนแล้วใช่ไหม ที่น้องแอบไปมีกิ๊กข้างนอกเอาเงินตัวเองไปให้เขาใช้ฟรีๆแบบนี้มันสมควรแล้วงั้นเหรอ ใช่พี่รู้ว่าน้องทำงานเหนื่อย แต่แอนเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เขาต้องทำงานบ้านเลี้ยงลูกแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ผู้หญิงข้างนอกของก้าเขาก็หวังแค่เงินทั้งนั้นแหละ แต่อย่าลืมนะผู้หญิงที่เขาอยู่ในบ้านอ่ะ เขายอมเสียสละและอดทนเพื่อก้าและลูกก็เพราะว่าเขารักก้า และเขาไม่ได้หวังอะไรเลย ขอแค่ก้าปรับปรุงตัวเองแค่นี้น้องแอนเขาก็พอใจแล้ว
ผมขอโทษด้วยนะครับพี่ ขอบคุณที่พี่เตือนสติผม และให้อภัยผมด้วยนะครับ ต่อไปนี้ผมจะทำดีกับแอน ให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เลยครับ
รีบกลับไปหาแอนเถอะ
ครับ